ประโยชน์ของมะรุมสรรพคุณดีๆในการช่วยบรรเทาอาการท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วงอาหารสมองมาแล้วจ้า สวัสดีครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการรับประทานมะรุมเป็นประจำแล้วล่ะก็เราจะบอกถึงประโยชน์เรื่องราวดีๆจากมะรุมครับว่าคุณรับประทานอย่างน้อย3ครั้งต่อสัปดาห์คุณจะได้รับประโยชน์อะไรกันบ้าง 1 ครับช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง 2. มีประโยชน์สามารถช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ 3. มีธาตุเหล็กแคลเซียมและวิตามินซีสามารถบำรุงกระดูกและฟันได้อย่างยอดเยี่ยม 4. มีเบต้าแคโรทีนและวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B1 B2 สามารถช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทได้ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยป้องกันปัญหาเรื่องปัสสาวะอักเสบ และช่วยลดปัญหาเรื่องเลือดออกตามไรฟันได้อีกด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับกับประโยชน์ของมะรุมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะขอบคุณครับ